สวัสดีครับ มาพบกับคลิปที่ 2 ของเรานะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพยางค์และคำนะครับ พยางค์และคำนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยได้เรียนมาบ้างแล้วในวิชาภาษาไทยนะครับ ในที่นี้ก็จะถือเป็นการ ทบทวนนะครับ หรือว่าการสร้างเข้าใจอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่มีความเข้าใจอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ พยางค์นะครับคือกลุ่มเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ นะครับ ถ้ามีความหมาย นะเราจะเรียก ถ้ามีความหมายแล้วก็สามารถสื่อสารตามลำพังได้เราจะเรียกพยางค์นั้นว่าคำ นะครับ ผมขอให้พิจารณานะครับนะคำว่ากลุ่มเสียง นะครับ ผมใช้คำว่ากลุ่มเสียงเนาะผมไม่ได้ใช้คำว่าเสียง นะครับอันนี้เรายึดตามตำราใหม่เลยนะครับทางภาษาไทยนะครับเราจะใช้คำว่ากลุ่มเสียงนะครับเนื่องจากพยางค์ไม่ใช่เสียงเสียงเดียวนะครับแต่หมายถึง เสียงที่ประกอบกันเป็นพยางค์นะครับซึ่งประกอบด้วยเสียงสำคัญ3เสียง โอเค เสียงสำคัญ3เสียงนะครับ ได้แก่เสียงพยัญชนะต้นนะครับ เสียงสระนะครับแล้วก็เสียง วรรณยุกต์นะครับโดยเสียงวรรณยุกต์เนี่ยถือเป็นเสียงที่มีความพิเศษในภาษาไทยนะครับ มีภาษาจำนวนน้อยมากบนโลกนี้นะครับที่มีภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์ นะครับแล้วก็ในบางพยางค์นะครับอาจจะมีเสียงพยัญชนะท้ายนะครับปรากฏอยู่ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ยกตัวอย่างนะครับนะเสียงพยัญชนะ ต้นเสียงสระเสียงวรรณยุกต์ในพยางค์นะครับเช่นพยางค์กานะครับพยางค์กา มีเสียงพยัญชนะต้น อะไรบ้างครับ มีตัวเดียวเนาะเสียงพยัญชนะต้นมีกอนะครับนะในที่นี้ผมขอเรียกว่ากอไว้ก่อนนะครับแต่ว่าในบทถัดไปหรือคลิปต่อไปเนี่ยผมจะไม่ได้เรียกว่ากอแล้วนะครับผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ ต่อมาจะเป็นสระนะครับสระก็คือสระอานะครับแล้วก็เสียงวรรณยุกต์ มีไหมครับเสียงวรรณยุกต์เอ๊ะเราไม่เห็นรูปเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเสียงวรรณยุกต์อยู่นะครับคือเสียงสามัญ นะครับ นะเพราะฉะนั้นคำว่าพยางค์กาเนี่ยนะครับนะถือเป็น พยางค์นะครับนะที่ มีความหมายเนาะกามหมายถึงอะไรครับหมายถึง นกชนิดหนึ่งใช่ไหมครับนะที่มีลักษณะ รูปลักษณ์นะครับเป็นสีดำเนาะแล้วก็สามารถสื่อสารตามลำพังได้นะครับนะลักษณะนี้พยางค์กาจึงเป็นคำด้วยนะครับนะเป็น หนึ่งพยางค์แล้วก็หนึ่งคำด้วยนะครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจกับ คำว่าคำให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ คำหมายถึงอะไรครับคำหมายถึงหน่วยในภาษา ที่จะต้องมีความหมาย นะครับแล้วก็สามารถสื่อสารตามลำพังได้นะครับ นะหน่วยในภาษาที่จะต้องมีความหมายและสามารถสื่อสารได้ ตามลำพัง นะครับโดยไม่จำกัดจำนวนพยางค์ นั่นหมายความว่า คำคำหนึ่งอาจจะมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้ นะครับ กรณีคำหลายพยางค์เนี่ยจะต้องพิจารณาความหมายจากความหมายที่สื่อร่วมกันนะครับซึ่งไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับเช่นสีนะครับเป็น1คำ1พยางค์นะครับมี1ความหมาย สามารถปรากฏตามลำพังได้นะครับผึ้ง นะครับเป็น1คำ1พยางค์นะครับ นะ สามารถปรากฏตามลำพังได้เช่นกันนะครับหรือว่าสื่อสารตามลำพังได้ สีผึ้งนะครับก็เป็น1คำแต่มี2พยางค์นะครับนะ สีผึ้งคือสิ่งที่ใช้ทาปากใช่ไหมครับหรือว่าทาอย่างอื่นได้ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะนะครับก็จะเป็น ลักษณะของการที่นำคำสองคำมารวมกันแล้วเกิดเป็นความหมายร่วมกันนะครับนะ ซึ่งไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะ อีกลักษณะหนึ่งของพยางค์นะครับ นะหรือพยางค์ หรือคำที่มี3พยางค์นะครับเช่นคำว่าอุตลุดเนาะกระปิดกระปอยเนี่ยมี4พยางค์เลยนะครับระบบสุริยะเนี่ยมี5พยางค์นะครับ นะทีนี้มาดูกรณีที่ มันมีพยางค์บางพยางค์นะครับที่ มีความหมายแต่ไม่สามารถสื่อสารตามลำพังได้เราจะไม่เรียกลักษณะนี้ว่าคำนะครับนะเช่นพยางค์ชาวนะครับ นะ ชาวเนี่ยจะต้องปรากฏร่วมกับพยางค์อื่นเสมอนะครับเช่น เขากลายเป็นชาวเขา นะครับจึงจะมีความหมายแล้วก็สามารถสื่อสารตามลำพังได้เพราะฉะนั้นชาวเขาเนี่ยเราจึงจะถือว่าเป็นหนึ่งคำ ที่มี2พยางค์นะครับนะ ชาวเพื่อนๆพอจะเดาออกไหมครับว่ามีความหมายว่าอะไรนะครับ ถ้าชาวเนี่ยพยางค์ชาวเดี่ยวๆเนี่ยจะหมายถึงคนที่อยู่ในที่นั้น สถาบันนั้น นะสังกัดนั้นนะครับ เป็นคนชาตินั้นหรือประกอบอาชีพนั้น นะครับ นะแต่อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าเราจะไม่นับเป็นหนึ่งคำเนื่องจากมันไม่สามารถปรากฏตามลำพังได้ ต้องปรากฏร่วมกับพยางค์อื่นเสมอนะครับ เช่นอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นชาวเขา นะครับ ชาวบ้านนะ ชาวนา ชาวประมง ชาวไร่ก็ว่าไป นะครับ ฉะนั้น สรุปนะครับอีกนิดนึงนะครับว่า พยางค์คืออะไรนะครับคำคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วพยางค์เนี่ยเป็น กลุ่มเสียงเนาะนะครับนะที่สามารถ พัฒนานะหรือยกระดับตัวเองกลายเป็นคำได้นะครับ ซึ่งในแต่ละคำเนี่ยนะครับ อาจจะมีมากกว่า1พยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ นะครับนะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับ พยางค์จะเป็นคำได้ก็ต่อเมื่อมีความหมายแล้วก็สามารถปรากฏตามลำพังได้นะครับ นะ และในหนึ่งคำนั้นอาจจะมีมากกว่า1พยางค์นะครับ ทีนี้เราลองมาดูในเรื่องของแบบทดสอบกันนิดนึงครับว่า เราจะเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาลองทำข้อที่1นะครับ ข้อที่1ข้อใดไม่ใช่คำนะข้อใดไม่ใช่คำนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับ คือเรื่องของความหมาย เราต้องดูว่าข้อใด ไม่มีความหมาย เพราะคำต้องมีความหมาย นะครับนะ แล้วก็ถ้าจะเป็นคำโดยสมบูรณ์คือ ต้องปรากฏหรือว่าสื่อสารตามลำพังได้นะครับนะ ถ้าชาวเนี่ยก็ไม่สามารถสื่อสารตามลำพังได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ให้เราร่วมพิจารณาด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของความหมายแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะต้องร่วมพิจารณาเรื่องของการใช้สื่อสารตามลำพังได้ไหมนะครับ ทีนี้มาดู คำแรกนะ หรือว่าตั้งข้อสันนิษฐาน ไว้ว่าเป็นพยางค์ทุก หรือว่าจะเรียกว่าเป็นพยางค์ทุกข้อก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่สามารถเรายังอยู่ในระหว่างการวิเคราะห์นะว่าอันไหนเป็นคำนะครับ เราจะเรียกมันว่าพยางค์ละกันนะครับ พยางค์กะนะ พยางค์กะ มีความหมายไหมครับ น่าจะมีใช่ไหมครับกะประมาณกะเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะกะประมาณกะเกณฑ์นะฉะนั้นน่าจะใช้คำเนาะ แล้วก็สามารถปรากฏตามลำพังได้นะครับนะ ต่อมานะครับคำว่ากิ เอ้ยไม่ควรเรียกคำว่าคำนะเรียกว่าพยางค์ดีกว่านะครับ พยางค์กินะพยางค์กิ สามารถปรากฏตามลำพังได้ มีความหมายไหมครับ เอใช่เหรอนะครับนะเอ๊ะมันมีความแบบ ไม่แน่ใจใช่ไหมครับว่ากิมีความหมายไหมนะครับสามารถปรากฏตามลำพังได้ไหมนะครับฉะนั้น question mark ไว้ก่อนแล้วกันนะครับลองมาดูตัวเลือกอื่นนะครับในการทำข้อสอบเนี่ยบางทีเราไม่สามารถ รู้ได้หมดทุกตัวเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกเว้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูตัวเลือกถัดไปนะครับเพื่อจะตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกนะครับนะให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อมาคอควายนะกุ เคยได้ยิน คำว่ากุนะกุเรื่องไหมครับกุเรื่องนะกุก็คือการสร้างหรือปั้นเรื่องขึ้นมาโดยไม่มีมูลนะครับ นะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ก็น่าจะเป็นมีสถานะเป็นคำนะครับต่อมาคือพยางค์เกนะพยางค์เก เกก็คืออะไรครับ ฟันเกนะ ก็คือไม่ตรงหรือไม่เป็นระเบียบนั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ไม่ใช่คำนะครับนะ น่าจะเป็นข้อขอไข่นะครับนะก็คือกินะกินี้ถ้าตาม พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะครับนะหรือว่าปัจจุบันเรียกว่าราชบัณฑิตยสภานะครับ ไม่ ได้ระบุความหมายของคำว่าของพยางค์กิเอาไว้นะครับแสดงว่า กิเนี่ยนะครับไม่ได้มีสถานะเป็นคำเนาะนะครับแล้วก็ พอไม่มีสถานะเป็นคำด้วยความที่ไม่มีความหมายเนี่ยเราจึงไม่จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องของการปรากฏตามลำพังได้หรือไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ไม่ผ่านคุณสมบัติตั้งแต่เรื่องของความหมายแล้วนะครับ นะที่ไม่มีความหมายนะครับ เอาเป็นว่า ข้อนี้น่าจะเป็นตัวอย่างนะครับนะในแง่ของการ ทำความเข้าใจเรื่องของ การพิจารณาว่า พยางค์ใดเป็นคำหรือไม่เป็นคำนะครับ แล้วก็ ในคลิปต่อๆไปนะครับก็จะมีความรู้เรื่องอื่นนะครับนะที่จะได้เพิ่มเติมให้เพื่อนๆก็ขอให้ติดตามกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ